ใช่ค่ะ
นะครับ
คุณผู้ชมคะบริษัท M-Plus Filtration จำกัดนะคะนำโดยคุณประสิทธิ์องค์สุพรรณกุลค่ะประธานกรรมการนะคะพร้อมพนักงานมีการเดินหน้าตอบแทนสังคมและให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ในช่วงวิกฤตการแพร่ระบาดระลอกใหม่ล่าสุดค่ะนำเครื่องฟอกและฆ่าเชื้อโรคในอากาศ M-ONE มูลค่า หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะคะมอบให้แก่กระทรวงสาธารณสุขเพื่อนำไปใช้ดูแลผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ณ โรงพยาบาลบุษราคัมอาคาร Challenger Impact เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีค่ะซึ่งจะเป็นโรงพยาบาลที่รองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่มีอาการน้อยไปถึงปานกลางเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระของโรงพยาบาลในการรักษาผู้ป่วยเบื้องต้นค่ะสามารถรับผู้ป่วยได้ประมาณ หนึ่งพันเก้าสิบสอง เตียงหากมีผู้ป่วยเพิ่มสามารถขยายพื้นที่รองรับผู้ป่วยได้ประมาณ ห้าพัน รายภายใต้การดูแลของแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่จาก หกสิบ จังหวัดที่พบการแพร่ระบาดน้อยมาหมุนเวียนปฏิบัติหน้าที่รวม เจ็ดร้อยแปดสิบ คนสำหรับเครื่องฟอกและฆ่าเชื้อโรคในอากาศรุ่น M-ONE นี้นะคะเป็นนวัตกรรมฟอกอากาศสำหรับห้องขนาดใหญ่มีระบบกรองและฆ่าเชื้อโรคถึง ห้า ขั้นตอนด้วยกันค่ะที่สามารถกรองฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า และมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อโรคโดยแผ่นกรอง Silver Ion และแซนโทนจากเปลือกมังคุดค่ะผ่านการทดสอบแล้วนะคะว่าสามารถฆ่าเชื้อโรคได้จริงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ค่ะยังมีการใช้หลอดกำจัดเชื้อโรค ยู วี ซี ร่วมกับแผ่นกรองเฮปาระดับคลาส เอช สิบสี่ นะคะซึ่งกรองได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ ศูนย์จุดสาม ไมครอนค่ะซึ่งเป็นแบบเดียวกันนะคะที่ใช้กันในห้องผ่าตัดกรองดักขั้นสุดท้ายโดยแสง ยู วี จะฉายรังสีเพื่อฆ่าเชื้อโรคที่ติดอยู่ในชั้นเฮปาไม่ให้เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคอีกด้วยค่ะมีการทดสอบนะคะถึงประสิทธิภาพของระบบกรองและฆ่าเชื้อโรคของเครื่อง M-ONE ด้วยการเก็บตัวอย่างอากาศก่อนและหลังเปิดเครื่องพบว่าช่วยลดปริมาณเชื้อโรคได้มากกว่า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวค่ะ
ค่ะ
เราพักกันอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวต่างประเทศนะครับ
ค่ะ